พี่บุ๊กหิวไหม
เธอจะหิ้วมาฉันขับรถมาจากบ้านฉันไม่ได้กินไรดีแต่วันนี้มีร้านที่ไหนมั่ง
นี่เลยลาดมึงคนเดินนี่ตรงนี้เอหรอกกับมาในโดนี่
แล้วไกลไม่ไกลใช่ไหม
มัน
ไปชวนวันนี้ด้วยได้ไหมกาซากับกาจ๋าได้เข้ามันส่งของฉันมามันทำคนด้วยไหนมาเลยด้วย
ได้เลยเธอไป
ไป
ไปเลย
ไปมาบ้านด้วยฉันมาเลยอยู่จ้า
ไม่สิ
ใช่ทำอะไรคะ
นี่เพื่อนเธอทำเพื่อนเป็นสองวันเหนื่อยมานี่ฉันเหนื่อยนี่
หิวมากเดี๋ยวเราทำผมเสร็จก่อนนะเดี๋ยวเราไป
เทพค่ะ
จะไปหาอะไรกินที่ไหนอ่ะ
นี่ขนาดตรงนี้นะฉันคนเดินวันเสาร์นี่
โอ้รถเดี๋ยวไปค่ะ
พ่อกินทุก
ได้เดี๋ยวขอเสริมสวยก่อน
ๆได้
เอาละค่ะเสร็จแล้วค่ะคุณเพื่อน
ขอบคุณไปตลาดกันเถอะ
ไปตลาดกันไปเออ
เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ไหมเธอ
ไปเราไปกันเลย เราไปตะลุยตลาดวันนี้เย้
ตอนนี้ทุกคนเราถึงหลายวันเสาร์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราห้าคนมีงบอยู่ สองร้อย บาท เราจะซื้ออะไรได้บ้างที่ตลาดนัดวันเสาร์ค่ะทุกคน
ไปกันเลย
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ตลาดนัดวันเสาร์หรือว่า Saturday night กันแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่างบ สองร้อย บาท หรือว่า สอง ใบแดงเนี่ยเราได้อะไรกันบ้างนะคะ ที่ตลาดนัดวันเสาร์นะเดี๋ยวเรา เริ่มจากฝั่งนี้กันก่อนดีกว่าตามมาค่ะ
เราก็มาดูกันนะคะว่ามีน้ำอะไรบ้าง
คอแห้งมาก
อันดับแรกตอนนี้เราต้องหาน้ำกันก่อนค่ะทุกคน
นี่ไง ร้านนี้ไหม
อร่อย อะไร
สถานที่แรกที่เราจะไปซื้อกันนะคะ ทุกคนก็คือเราไปหาน้ำกินกันก่อนค่ะ ตอนนี้คอแห้งมากนะคะ
เราหาร้าน
แห้งที่สุดตามหาร้านน้ำก่อน แต่ว่าตอนนี้ดิฉันไม่มีลิฟต์เลยค่ะ ปากแบบ
อะไรดีอ่ะ
ทุกคนอย่าตกใจนะฉันจะบอกทุกคนว่าตลาดวันเสาร์วันนี้คนเยอะมาก ทุกคนดู ทุกคนดู คนเยอะมาก เจอร้านที่จะกินยังคะ
ยังเลย
ตอนนี้นะคะทุกคนเรามาซื้อน้ำลำไยสองแก้วแก้วละยี่สิบก็เป็นสี่สิบบาทเนาะเดี๋ยวเราจะให้ดูเลยว่าน้ำลำไยของเขาสดใหม่ทุกวัน
ทุกคนจะบอกว่าอยู่น่ากินมากนี่นะคะ ดูแม่ค้านะคะ สวยมาก ทุกคนจึ้งมากแม่
ร้านน้ำลำไยของกาเขานะคะตั้งอยู่ที่ตลาดน้ำวันเสาร์เนาะก็มาซื้อกันได้นะบอกเลยว่าอร่อยจริงนะคะ
กินหรือยังคะ
ไม่ได้กินทีบอกก่อนว่าอร่อยเพราะว่าเราอวย
เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดูกันค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงขั้นตอนที่ถอนเบี้ยกันแล้วนะคะ ทุกคน
ทุกคนเราก็ได้มาแล้วนี่นะ
ชิมได้แล้วค่ะ ชิมได้แล้วค่ะ รีวิวได้แล้วค่ะ อร่อยไหมคะ รับตังทอนหน่อยค่ะพี่แพรรับตังทอนหน่อยค่ะ
อร่อยมากอร่อย
อร่อยมาก
ขอบคุณมากนะคะ
พี่กัดนะคะ น้ำลำไยแก้วยี่สิบบาทแม่ค้าสวยๆได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะทุกคนเราก็ไปลุยกันร้านต่อไปเลยนะคะ ว่าเราจะกินอะไรกัน
ร้านที่สองนะคะ นี่เราอยู่กันที่ร้านที่สองเลยจ้า
เอาอันนี้หนึ่งชุดค่ะ
แล้วก็เป็นไฟ
ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อไก่ป๊อปเนาะแล้วก็เฟรนช์ฟรายไปนะคะอ๋อชุดละยี่สิบก็หมดไปสี่สิบบาทนะคะสองชุดเนาะ
ตอนนี้ก็เหลือตังค์
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
นี่แม่ค้าให้เราชิมฟรีนะคะ
นี่ค่ะทุกคน
อ่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ค้าน่ารักมากไหมคะอันนี้มาด้วย
อันนี้เขย่าอะไรลูก อร่อยไหมกินได้ไหมไก่ อร่อยค่ะ ตอนนี้เราได้อะไรไปบ้างแล้วคะพี่มุก
เราได้ไก่ป๊อป ไก่ป๊อปเขย่าชุดหนึ่งเฟรนช์ฟรายหนึ่งชุด แล้วก็น้ำลำไยสองแก้ว ตอนนี้เราเหลืองบร้อยยี่สิบบาท เราจะได้อะไรอีกบ้างเราไปดูกันต่อค่ะ
ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านไส้กรอกอีสานทอดนะคะของบางฮามิดนะคะทุกคนเราซื้ออีกสี่สิบบาทสี่สิบบาทชุดหนึ่งค่ะ
แปดสิบบาทค่ะ
บาทค่ะ ต้องเป่าก่อนเพราะมันร้อนมาก
สดสดร้อนร้อน
เป็นไงบ้างพี่โด มันเป็นเหนียวด้านในหรอเธอหอมมากเลยดมดู
โอ้โห
เอาพอไหมคะ
อร่อยไหมเธออร่อยไหม
อร่อยมากนะคะคือมันแบบเป็นข้าวด้านในนะคะ
อืมโนเข้าไปแล้วกันเอาไปโนมั่ง
ตอนนี้ก็สุดซอยแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งของตลาดนะคะ ก็คือฝั่งนู้น ไปค่ะ
ที่เราก็มาดูกันนะคะว่าซอยนี้มีอะไรที่น่าสนใจนะคะ
แต่ว่ายังไม่มา
ไปกันเลย
ฝั่งนี้ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้ามือสองนะคะ
เมื่อกี้ฉันเดินมา ข้าวไข่เจียวน่ากินมาก
ซื้อไหม
ซื้อไหมจ๊ะ
เอาไหม
เราไปตำข้าวไข่เจียวกันไปทุกคนเราไปให้ดู
ดูน่ากินมาก
เราจะพาไปดูทุกขั้นตอนที่เขาทำ
ทุกคนถูกมากชุดละสามสิบบาทเองบุฟเฟ่ทุกคนดูบุฟเฟ่
ข้าวต้มปลา มีนัดต้มปลากระพง
มีข้าวต้มปลาด้วยเลิศ
เพื่อนๆใส่อะไรดี
อะไรดีวะ
อะไรก็ได้ค่ะ
อะไรดี แล้วบอกเลยหยิบไม่ถูกเลยขออนุญาตแควกนะคะ
ค่ะ
แควกจะอมกันนะทุกคนแควกแควกแควกเรามาใส่กันเลยค่ะ
ชะอมเด็กค่ะ
ใช่ หอมมากอร่อยที่สุดในไข่เจียวแล้วก็ยองก็ยัดยัดไปเลยค่ะทุกคนนี่ยัดแบบนี้นะคะ ให้มันได้เยอะๆแล้วก็เรามาหยิบไส้กรอกกันนะคะไส้กรอกก็ใส่ไปเลยค่ะ แล้วใส่เกลือเทศด้วยนะเราอยากกินเกลือเทศ
ตาตาเบียดเนี่ย แก้ไหมน้ำเทียน
สุดท้ายเรามาใส่ลีปี ภาษาใต้เรียกลีปีนะคะภาษากลางเรียกอะไรเราไม่รู้เพราะเราเป็นคนใต้เราก็ใส่ไปเลยลีปี
ภาษากลางเรียกพริกสด
อ๋อภาษากลางเรียกพริกสดค่ะแต่ว่า เราเป็นคนใต้เราก็เรียกว่าพริกนะคะเออ เมื่อลีปีขอโทษค่ะขอโทษ เอาค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ทุกคนเท่ากับว่าตอนนี้เราหมดไป สี่สิบ บาท เพราะว่าข้าวไข่เจียว สามสิบ แล้วก็น้ำเปล่าของป้าเขาอีก สิบ บาทนะคะทุกคน งบ สองร้อย นะ ตอนนี้เราหมดไปอีก สี่สิบ บาทนะคะ เราเหลือ
สี่สิบบาทแล้วค่ะทุกคน จะหมดแล้วอ่ะเสียใจยังเลยเสื้อผ้าได้ไหมเสื้อผ้าได้ไหม
เดี๋ยว เราจะไปดูเสื้อผ้ามือสองกันเสื้อผ้าจะได้หรือเปล่า
สี่สิบบาทนี้ สี่สิบบาทนี้
ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองมาลุ้นดู
ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่ไงสิบบาท
ใช่เราก็มาดูกันเลยนะคะว่างบสี่สิบบาทนี้จะได้เสื้อกี่ตัวกันค่ะ นะคะงบสี่สิบบาทนะคะเราได้เสื้อมาตัวนึงแล้วก็ยังเหลืออีกสามสิบบาทนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าในตลาดนี้เราจะซื้ออะไรกันอีกค่ะในงบสามสิบ
เอาล่ะทุกคนคือตอนนี้นะคะ งบ สองร้อย บาทนะคะ เราหมดไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เราเหลืออยู่เท่าไหร่พี่สาว
สิบบาทค่ะ
ค่ะสิ่งที่เราซื้อไปนะคะ ก็จะมีน้ำลำไยเนาะน้ำลำไยนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ บาท สองแก้ว สี่สิบ หมดไปแล้ว สี่สิบ นะคะ
ถูก
แล้วก็จะมีเอ่อไก่ป๊อปเนาะแล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ ชุดละ ยี่สิบ ก็สองชุดนะคะ สี่สิบ ก็หมดไปแล้วอีก สี่สิบ บาท แล้วก็มีไส้กรอกอีสานอีกนะคะ
ถูก
ชุด สี่สิบ ค่ะ แล้วก็ข้าวไข่เจียวกับน้ำเปล่าเนาะก็เป็น
ใช่สี่สิบบาท
สี่สิบ ค่ะ แล้วก็เสื้อเมื่อกี้กี่ตัวคะ
ตัวเดียวค่ะสิบบาท
ใช่แล้วก็
แล้วก็ตามด้วยขนมยี่สิบค่ะเราเหลืองบเพียงสิบบาท
ให้ทุกคนรู้เลยว่าสิ่งที่เรามาซื้อกันที่ตลาดนัดวันเสาร์ Saturday Night เนี่ยเราหมดไปแค่ สองร้อย บาท แต่เราได้ของกินหลายอย่างมากทุกคน
ใครอิ่มบ้างทุกคนเมื่อกี้อิ่มไหม
ฉันอิ่ม ฉันอิ่ม
ค่ะ
ฉันอิ่มมาก
เพราะฉะนั้นใครที่จะมานะคะ ตลาดนัดวันเสาร์ Saturday Night ที่จังหวัดสตูลในเมืองเลยค่ะ
ใช่ค่ะของกินเยอะมา
สำหรับคลิปนี้เราไปก่อนนะทุกคนเราขอไปเดินต่อแล้วบ๊ายบายค่ะ
ก หายตั
ว